เพื่อน สักวัน เราก็คงจะได้ไม่ได้วันนี้เพื่อนบ้านหรือว่า นี่แหละมันคือยัง ยั่งยืนได้กินตลอดใหญ่ๆเอามาจากบ้านเนาะ มาจากต่างจังหวัด คราวนี้ก็จะมาแกะ แล้วนะคะ พอของเราหมดเพื่อนบ้านเขาก็มีอันนู้นอันนี้มาแต่ละคนคนละที่คนละอย่างคนละนี่เพื่อนบ้านคนนี้ก็เอามาแบ่งปันให้เรากิน นี่แหละที่เขาว่าคำวำเคย บอกลูกบอกหลาน เพื่อนๆเขาก็มีน้ำใจ ก็กลับมาหาเราอยู่ดีแหละ เรามีน้ำใจไปให้เขาก่อน หรือมาช้าหรือมาเร็วหรือว่า ยังไงเรา ให้ ด้วยใจของเราเราก็ไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่เพื่อน มันไม่ใช่อันนั้นนะกินนานกินนานอยู่แต่มันแป๊บเดียว ไม่นานเป็นปีเป็นเดือนตลอดตลอดไปเนาะ ถ้าเราแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ <laughs> ไม่หวัง แต่ก็หวัง ด้วยกันตลอดตลอดไป <laughs> อยู่เดินทางด้วยกันตลอดไปเนาะ ถ้าเราอยู่ในนี้ อยู่ในเส้นทางนี้เนาะกับโค้ชบุญยูพันธบาทานบ้าง นี่แหละคือวิธีที่เราจะได้กินนานๆ กินได้นานๆเก็บไว้ได้กินนานๆเนาะ อีกคนนึงก็บอกเอาไปใส่ ลูกคนนึงก็บอกว่า เอาไปใส่ไปตากเขาก็มีน้ำใจกันทุกคน เป็น อันนี้กันทุกคน ว่าเวลามันไม่เหมือนกัน บางคนก็มีทุน กินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสียจะ ไปแบ่งเพื่อนบ้าน เผื่อเราเขามีอะไรก็ได้มาแบ่งให้เรากินบ้างที่อยากจะแบ่งปันเนาะเพื่อนๆ ก็เหมือนเราอยากได้น้ำใจจากเพื่อนเราก็เหมือนเราก็ไปให้เพื่อนก่อน อย่ารอให้เขามาให้เราก่อนเนาะเราต้องไปให้เขาก่อน ด้วยความที่จริง ของ มีเนื้อหมู อยู่กิโลสองกิโล ทำยังไงจะได้กินนาน ไม่อันนึงก็อันนึงจนได้นะแต่ละวันเนาะเพื่อนๆนี่เราก็ เรามีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันมามามาแบ่งกันกินแบ่งกัน เนาะ คือ ลูกใหญ่ๆเอามาจากบ้านเนาะ มาจากต่างจังหวัด คราวนี้ก็จะมาแกะ แล้วนะคะ รู้จักแบ่งปัน เนาะ คนนึงก็บอกว่าเอาใส่ ตากแดดไว้ได้กินนานๆ ใหญ่ๆเอามาจากบ้านเนาะ มาจากต่างจังหวัด คราวนี้ก็จะมาแกะ แล้วนะคะ กินได้นานๆเก็บไว้ได้กินนานๆเนาะ อีกคนนึงก็บอกเอาไปใส่ ลูกคนนึงก็บอกว่า เอาไปใส่ไปตากกินได้นานๆเก็บไว้ได้กินนานๆเนาะ อีกคนนึงก็บอกเอาไปใส่ ลูกคนนึงก็บอกว่า เอาไปใส่ไปตากเพื่อนบ้านคนนู้นก็มาแบ่งปันให้เรากินเนาะ ได้กินนานๆนี่แหละเขาเรียกว่ากินนานๆรู้จักเก็บ อาหารไว้กินนานๆเพื่อนๆเรามีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันมามามาแบ่งกันกินแบ่งกัน เนาะ คือ รู้เราก็ได้วันหน้าแหละ ไม่ขึ้นวันนี้วันหน้ามันก็ต้องขึ้นจนได้แหละเนาะ ทำไปด้วยกินไปด้วยเราเล่นคลิปนี่แหละ เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไม่ได้คาดหวังว่าเพื่อนจะมาหรือไม่มา ถ้าเขาว่างเขาก็คงจะมาไม่มีใครจะไม่มีน้ำใจหรอกเนาะเราก็ได้วันหน้าแหละ ไม่ขึ้นวันนี้วันหน้ามันก็ต้องขึ้นจนได้แหละเนาะ ทำไปด้วยกินไปด้วย เรามีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันมามามาแบ่งกันกินแบ่งกัน เนาะ คือ รู้เราก็ได้วันหน้าแหละ ไม่ขึ้นวันนี้วันหน้ามันก็ต้องขึ้นจนได้แหละเนาะ ทำไปด้วยกินไปด้วยด้วยเป็น เดินด้วย ด้วยกันเป็นทีมเนาะ เดินคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายมันก็ เหงา เนาะเพื่อนๆเขาก็มีน้ำใจ ก็กลับมาหาเราอยู่ดีแหละ เรามีน้ำใจไปให้เขาก่อน หรือมาช้าหรือมาเร็วหรือว่า ยังไงเราเขาก็มีน้ำใจกันทุกคน เป็น อันนี้กันทุกคน ว่าเวลา มันไม่เหมือนกัน บางคนก็มีทุกข์กันตลอดตลอดไป <laughs> อยู่เดินทางด้วยกันตลอดไปเนาะ ถ้าเราอยู่ในนี้ อยู่ในเส้นทางนี้เนาะกับโค้ชปุญญูพันธบาลเขาก็มีน้ำใจกันทุกคน เป็น อันนี้กันทุกคน ว่าเวลา มันไม่เหมือนกัน บางคนก็มีทุกข์ไม่อันนึงก็อันนึงจนได้นะแต่ละวันเนาะเพื่อนๆนี่เราก็ทานบ้าง นี่แหละคือวิธีที่เราจะได้กินนานๆ กินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสียจะ ไปแบ่งเพื่อนบ้าน เผื่อเราเขามีอะไรก็ได้มาแบ่งให้เรากินบ้านเพื่อนเขาก็มีน้ำใจ ก็กลับมาหาเราอยู่ดีแหละ เรามีน้ำใจไปให้เขาก่อน หรือมาช้าหรือมาเร็วหรือว่า ยังไงเราด้วยเป็น เดินด้วย ด้วยกันเป็นทีมเนาะ เดินคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายมันก็ เหงา เนาะตากแดดเก็บไว้กินนานๆ แต่ก็ไม่นานพอ อีกคนนึงก็บอกว่าเอาไปแจกเพื่อนบ้าน แบ่งให้เพื่อนบ้านจะ รักษา จะได้กินนานๆ เพื่อนบ้านก็มีน้ำใจเราก็มีน้ำใจกับเพื่อนบ้าน มันไม่ใช่อันนั้นนะกินนานกินนานอยู่แต่มันแป๊บเดียว ไม่นานเป็นปีเป็นเดือนตลอดตลอดไปเนาะ ถ้าเราแบ่งปันเพื่อนๆทานบ้าง นี่แหละคือวิธีที่เราจะได้กินนานๆตรงที่อยากจะแบ่งปันเนาะเพื่อนๆ ก็เหมือนชิ้นเล็กผ่าออกมากิน แบ่งให้เพื่อนบ้านไปแล้วครึ่งนึงเราก็เอามาไปกินครึ่งนึงกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสียทานบ้าง นี่แหละคือวิธีที่เราจะได้กินนานๆเพื่อนๆเขาก็มีน้ำใจ ก็กลับมาหาเราอยู่ดีแหละ เรามีน้ำใจไปให้เขาก่อน หรือมาช้าหรือมาเร็วหรือว่า ยังไงเราชิ้นเล็กผ่าออกมากิน แบ่งให้เพื่อนบ้านไปแล้วครึ่งนึงเราก็เอามาไปกินครึ่งนึงกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสียเราอยากได้น้ำใจจากเพื่อนเราก็เหมือนเราก็ไปให้เพื่อนก่อน อย่ารอให้เขามาให้เราก่อนเนาะเราต้องไปให้เขาก่อน ด้วยความที่จริงใจ แล้วก็จะไปให้บอกทุกๆคนที่เขาไม่รู้ ให้มา หามาชมดูเนาะ แล้วเราต้องไปต้องเดินด้วยกันเราอยากได้น้ำใจจากเพื่อนเราก็เหมือนเราก็ไปให้เพื่อนก่อน อย่ารอให้เขามาให้เราก่อนเนาะเราต้องไปให้เขาก่อน ด้วยความที่จริง นี่แหละที่เขาว่าคำบังเคย บอกลูกบอกหลาน ธุระ แตกต่างกันไปเนาะแต่ละวัน ถ้าไม่มีธุระไม่มีธุระปะปังก็ไม่ใช่หรอกคนเราต้องมีธุระปะปังไปนู่นไปนี่ด้วยเป็น เดินด้วย ด้วยกันเป็นทีมเนาะ เดินคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายมันก็ เหงา เนาะชิ้นเล็กผ่าออกมากิน แบ่งให้เพื่อนบ้านไปแล้วครึ่งนึงเราก็เอามาไปกินครึ่งนึงกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสีย มีของ มีเนื้อหมู อยู่กิโลสองกิโล ทำยังไงจะได้กินนาน ชิ้นเล็กผ่าออกมากิน แบ่งให้เพื่อนบ้านไปแล้วครึ่งนึงเราก็เอามาไปกินครึ่งนึงกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสีย รู้จักแบ่งปัน เนาะ คนนึงก็บอกว่าเอาใส่ ตากแดดไว้ได้กินนานๆมันไม่ใช่อันนั้นได้กินนานกินนานอยู่แต่มันแป๊บเดียว ไม่นานเป็นปีเป็นเดือนตลอดตลอดไปเนาะ ถ้าเราแบ่งปันเพื่อนๆ กินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสียจะ ไปแบ่งเพื่อนบ้าน เผื่อเราเขามีอะไรก็ได้มาแบ่งให้เรากินบ้างด้วยเป็น เดินด้วย ด้วยกันเป็นทีมเนาะ เดินคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายมันก็ เหงา เนาะที่อยากจะแบ่งปันเนาะเพื่อนๆ ก็เหมือนเพื่อนบ้านคนนู้นก็มาแบ่งปันให้เรากินเนาะ ได้กินนานๆนี่แหละเขาเรียกว่ากินนานๆรู้จักเก็บ อาหารไว้กินนานๆเพื่อนๆตากแดดเก็บไว้กินนานๆ แต่ก็ไม่นานพอ อีกคนนึงก็บอกว่าเอาไปแจกเพื่อนบ้าน แบ่งให้เพื่อนบ้านทานบ้าง นี่แหละคือวิธีที่เราจะได้กินนานๆ <laughs> ชิ้นเล็กผ่าออกมากิน แบ่งให้เพื่อนบ้านไปแล้วครึ่งนึงเราก็เอามาไปกินครึ่งนึงกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสียที่อยากจะแบ่งปันเนาะเพื่อนๆ ก็เหมือนทานบ้าง นี่แหละคือวิธี